สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆครับผม ก็ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ เก็บขาก่อน ก็เห็นถนนทำใหม่ครับ เขาเพิ่งจะลงดินลูกรังเสร็จไปเมื่อพักใหญ่ๆนะครับผม ประมาณสัก30 นาทีได้ครับ ก็ เอาของเก่าออกครับ เปิดหน้าเก่าออกแล้วก็ เอาลูกรังมาบดอัด ก็ไม่ได้ย่ำไม่ได้อะไรครับผมก็อยู่ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ด้านดำครับ ใส่เสื้อลุงวิทย์ทีมงานลุงวิทย์ครับผมไปทำงานครับผมเหมือนเดิมครับลุยเลอะมาเลย ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูครับผมก็ทำงานก็คล่องแกล้งครับ ก็ทำเล้าไก่ครับผมก็โดดขึ้นโดดลงคนเดียวก็เหนื่อยนิดนึง แล้วก็ดึงสายไฟสายเมนกันก็ทำคนเดียวครับผมซื้อของซื้ออะไรด้วยก็ประมาณนึงเนาะ ก็ดีก็ไม่มีอะไรทำครับผมมันก็มีงานค้างอยู่ของพี่ทัศน์นะครับผมยังไม่ได้ช่วยแกเลย เมื่อเช้าแกก็โทรมาหาอยู่ โทรถามรายละเอียดอยู่ก็ออกยังติดงานอยู่ยังติดขัดอยู่ไปไหนไม่ได้ครับวันนี้ก็ ทำเสร็จปุ๊บก็นั่งรอเขาไปซื้อของซื้ออุปกรณ์มาให้ก็ เย็นๆเลยเพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้เห็นแวบๆออกไปข้างนอกเมื่อกี้หลังจากที่เขา เอาลูกรังมาเทให้ ลูกรังก็จะประมาณนี้ครับผมผืนเดิม สูงขึ้นมาประมาณ5 เซนครับ นี่เป็นหินที่ขอบเฉยๆครับผม จริงๆก็ผืนเท่าเดิมครับถ้า มาดูแค่ขอบเนาะมันจะนูนเนี่ยนั้นนะครับตรงที่เป็นแอ่งก็ดูด้วยสายตาอยู่ในกล้องก็น่าจะเห็นครับผมเป็นแอ่งไหมครับ ก็น่าจะเท่าเดิมครับขูดหน้าดินยิ่งตรงหน้าบ้านนี่โอ้โหเอาดินมาถมแล้วขูดหนีไปทั้งหมดหมดเลย เราอุตส่าห์เอารถ ซื้อหินข้างนอกมาถม มันก็ยังขูดออกให้มันเสมอกันให้มันดำต่ำกว่าเดิมอีกมันคิดยังไงของมันก็ไม่รู้ แต่ก็ได้ประมาณนี้ครับขับรถลำบากอีกถ้าฝนไม่ตกมาคืนนี้ก็เรียบร้อยเลยเนี่ยเข้าออกลำบากเหมือนเดิม ก็ <coughs> ผมสูงมานิดนึงนี่ก็ดีก็ไม่ไปถมครับผมบางที่บาง ตรงบาง ตรงโค้งตรงอะไรมันเป็นแอ่งมันนั้นฝนตกมาไปขุดเอาน้ำออกมันขังแอ่งก็ยังดีครับแต่ตรงนี้ครับดูสภาพตรงนี้กับตรงโน้น เหมือนกันขนาดรดน้ำไปนะครับหน้าบ้านได้แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พื้น จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็เท่าเดิม เท่าเดิมครับขูดของเดิมออกด้วยซ้ำไปที่มันแห้งมันหนา อันนี้ซื้อมาลงไว้ก่อน มันก็ จะโน่นไปถมยันโน่นถมเข้าไปทำไมไม่รู้ ที่ของเขาโน่นถนนมันสุดแค่ตรงนี้ คิดยังไงยังไม่รู้ เนี่ยขับรถเข้าออกลำบากด้วยเด็กขับมอเตอร์ไซค์นี่ก็เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ครับเข้ามาก็คือคักๆอยู่ครับมันมีรถอัดเนาะมีแต่รถ แทรกเตอร์มาดันเฉยๆแล้วก็ใช้ผานหน้าผานดันมันถอยหลังขุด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 ไปให้มันเรียบ ก็เอาแค่นี้ครับจ้างมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละเนาะ วันนี้ก็ทำกับข้าวครับผมกำลังทำข้าวอยู่คือตอนนี้นึ่งข้าวเหนียวครับนึ่งข้าว เหนียว ว่าจะลาบหมูครับหมูก็เพิ่งจะละลายครับผมเมื่อน้ำมาเนาะเดี๋ยวนั่งสับอย่างนี้แล้วก็มี เครื่องในไก่ครับผมว่าจะย่างด้วยแล้วก็จะมีตำพริกหรืออะไรนี่ครับทั้งอย่างหนึ่งตำพริกสด ก็มารอดูกันครับเดี๋ยวขึ้นไปสับ หมูกันครับน่าจะละลายแล้วล่ะนานแล้ว สับหมูลาบก่อน โอเคครับผมนานๆที่มาลงคลิปทีวัน เว้นวันปะน่าจะวันเว้นวันเนาะ บ้านก็อยู่นี่ครับผม ตอนเย็นก็เสียงนกร้องครับวันนี้ ฟ้าบนมาเมื่อคืนร้องมาตกป่ะเมื่อคืนไม่รู้ว่าตกหรือเปล่า นกเล็กครับจิบจิบจับจับอยู่ในดงปือเนี่ยครับผม เดี๋ยวก็ลงมาเด็ดผัก แต่ลงสะระแหน่ยังว่าจะแยกจะไม่ได้แยกเลยครับ ร้อนจัดไม่เป็นอันทำอะไรเลยทุกวันนี้ นกเล็กครับผม นกกระจิบกระจาบครับ ครับตอนนี้ก็เผาตะแกรงย่างอยู่นะเผาเหล็กย่างตะแกรงย่างอยู่ครับ อันนี้ที่แล้วเอาข้าวเมื่อกี้เอาข้าวขึ้นไป ใส่กระติบไปแล้วเนาะเอาข้าวขึ้น ไปแล้วเผาตะแกรงย่างครับเดี๋ยวย่าง ย่างพริกก่อนครับ จะตำพริก ย่างพริกย่างหอม โอ้ไม่ถนัดเลยวะ ไม่ถนัดเลย ตำพริกแบบนี้สูตรง่ายๆครับผมจาก สูตรทางฝั่งสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราครับผมสูตรจาก ยูทูบเบอร์ดังของลาวครับผมโตโต้เวียงจันทร์ครับผมตอนนี้ก็เงียบหายไปแล้ว ก็มีแค่นี้ใส่แค่ผงชูรสแล้วก็ อะไรเอ่ยผงชูรสกับเกลือครับผมตำง่ายๆนะครับแต่พวกนี้ต้องเผาให้มันหอมนิดนึง ไปชิมดูครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะครับ เหลือพริกอยู่4 เม็ดครับไม่ได้ไปนัดเมื่อวานเนี่ยก็ใส่แค่นี้ครับพอครับผม มันจะเป็นคล้ายๆกับวันนี้กินข้าวเหนียวเนาะมันแบบ เป็นเจียวตำเจียวครับ เจียวเครื่องเผา แล้วทีนี้เสร็จก็ไฟมันอ่อนๆนิดนึงแล้วจะย่างเครื่องในครับผมเครื่องในไก่ก็หมักไปแล้วเรียบร้อยแล้วหมูก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมเสียงดังเนาะ ก็เดี๋ยวลาบหมูกับมีตำแจ่ว แล้วก็ย่างข้างในครับย่างข้างในไก่ ก็น่าจะต่อจากนี้ครับผมเดี๋ยวรอดูกันครับ ตอนนี้ก็ แป๊บเดียวครับผมเมื่อกี้คุยแป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วครับอย่าง ผักชีเนาะอาจจะไม่เกินไปครับผมแต่ยังได้ครับผม ยังได้เรากินมื้อเดียวหมดครับ แล้วครับพริก เหลือ4 เม็ดเองครับในตู้ ก็อีกนิดนึง ต้นหอม มันหวานครับอีกนิดนึง กระเทียมก็เดี๋ยวก็แป๊บนึงครับผม หอมแดงครับนิดนึงครับผมหอมกระเทียม หอมแดงซื้อมาจาก ศรีเกตครับที่กลับมาเลือกตั้งนั่นนะครับผม EP ก่อนๆนู้นที่เดินทางจากตะการพืชผลมาสองพี่น้องครับผม ก็นะครับผมแวะซื้อหอมกระเทียมนี่ได้มาโอเคถูกๆอยู่ เราไม่ให้มันเสีย เราไม่ได้ใส่ถุงครับห้อยเลยครับ ห้อยไว้ผึ่งลม พริกน่าจะได้แล้วโอเคครับผ่าน เก็บไปตรงโน้น ขวดที่กอดคอกันเนี่ยนะจุดยากันยุงครับ กระเทียมเราได้แล้วเก็บ หอมแดง ต้นหอมลืมไปได้แล้วครับหวานและหอม เก็บเหลือหอมแดงนิดนึง อาจจะหนาหน่อยๆไฟยังแรงอยู่ครับเดี๋ยว เก็บเข้าหม้อแม่นาคครับ เก็บเข้าหม้อแม่นาคแล้วก็ให้ไฟมันลาหน่อยแล้วก็ย่าง เครื่องในต่อครับผมเครื่องในไก่ครับซื้อมาไม่ใช่รอบก่อนนะครับซื้อมารอบที่2แล้วซื้อมาเมื่อวัน ไหนวัน พฤหัสที่แล้วครับ วันนี้วัน ไม่ใช่ดิซื้อมาวันอะไรอะ วันจันทร์ปะไม่ใช่วันจันทร์วันจันทร์ครับผมไปตลาดนัดมาแล้วก็ผัดกะเพรากิน ไอตัวเก่านะผัดหมดแล้วครับ นี่ผัดตัวใหม่ด้วย พอดีเจอเครื่องในสวยครับก็เลยซื้อครับเครื่องในไก่มันไม่เละไม่อะไรถ้าเละๆก็ไม่เอาเหมือนกันครับผม ก็ซื้อมาทีโลก็โล90 บาทครับ ก็ได้ทั้งกึ๋นทั้งหัวใจทั้งตับ ก็โอเคครับผมได้แหละหอมแดง เดี๋ยวเก็บถ่านนิดนึงครับผมใส่หม้อแม่นาค มันร้อนจัดครับ เก็บใส่หม้อก่อน แล้วเราค่อยเอามาเติมครับ ว้าย สุดๆถ่านก็มาจากบ้านครับผมมาจากอุบล มาจากตะการนั่นแหละครับ ถ่านไม้กระบอก ที่นาครับที่ถ่ายให้ดูใน ไร่มันครับสวนมันไร่มัน นี่ครับข้างใน ย่างหมดหรือไม่หมดไม่รู้ครับหมักก็ไม่มีอะไรมากครับผมชูรสเกลือกับชูรส ก็จะสดๆอย่างนี้นะครับขนาดแช่ตู้ไว้ตั้งแต่วันจันทร์ครับวันนี้วันเสาร์แล้วจะครบอาทิตย์อีกแล้ว เราย่างเบาๆครับผม ซื้อสาววันนี้ข้าวเหนียวครับยังมีตำครับวันนี้ไม่มีเลยครับถั่วกินหมดแล้ว มะละกอก็แกงส้มไปแล้ว ก็เลยไม่มีตำวันนี้เมื่อคืนก็ตำมะละกอตำส้ม ก็ต้องตำพริกครับตำแจ่ว ก็น่าจะเข้ากันครับผม ย่างทีเดียวหมดเลย กินหมดตอนเช้าใช้อันนี้อุ่นเอาครับ ทอดเอา จะหมดไหมเนี่ย ใช้วิธีทอดเอาครับ เวฟมีแต่ ยอมรับตรงๆ มันเวฟอัตโนมัติใช้ไม่ค่อยเป็นครับผม ก็เลยไม่ขี้เกียจออกมาเอามาแล้วก็มาทำความสะอาดมันอีกเวฟเสร็จก็ต้องล้างต้องเช็ด ก็เลยไม่เวฟดีกว่าทอดง่ายกว่าครับ ไม่ถนัดกับเวฟเท่าไหร่ โอเคเนาะ เราย่างไปสักพักครับผม ครับเมื่อกี้ก็ย่าง เครื่องในเสร็จแล้วเนาะลืมถ่ายให้ดูครับพอดีดูคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้ก็เอาหมูครับ หมูเราก็ใช้หมูสันหรือสันในหรือสันในเนาะเป็นก้อนนะครับมันจะติดฟันนิดๆก็เลยเอามา สับๆหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวครบ ตั้งแต่ซื้อมาตั้งวันจันทร์เนาะอัดพิษไว้ก็เลยเอามาลาบหน่อยสับเองครับผม เองสับเองลาบเอง ก็ ยุงเยอะครับตอนนี้ ปรุงตอนมารวนก็คือมีครับผม <laughs> อะไรนะครับผมไอ้ผงนัว ชูรสครับผมชูรสแล้วก็น้ำปลานิดนึงแล้วก็ใส่ปลาร้ามานิดนึงปลาร้าสำเร็จรูปครับปลาร้าขวดครับ ปลาร้าขวดโฆษณาให้คุณยายเนาะ ยุงเยอะ ก็เลยไม่อยากจะถ่ายเท่าไหร่ครับนี่ยังไม่ได้จุดยากันยุงตรงโน้นเลยน่าขวดยากันยุงนะครับผมไม่ได้ขวดอะไร ก็พอดีไฟกับถ่านก็เลยแค่นี้ครับผมน้ำพริกก็ยังไม่ได้ตำครับ แต่ย่างไก่สุกแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทำก่อนครับผมยุงกัดมือกัดมือครับผมถ่ายไม่ได้เนาะ มาดูกันครับวิธีปรุงก็ผักก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับผมเอาไปเก็บแล้ว ก็ผักใส่ก็มีเยอะครับผมมีต้นหอม มีชีฝรั่งมีสะระแหน่แล้วก็ อะไรอีกอะ หอมแดงหัวหอมครับ ผักชีไทย ก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรครับพริกข้าวคั่ว คั่วไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็นอกนั้นก็มะนาวแค่นั้นครับผมก็เติมลงไปแค่มะนาวแค่พวกนี้ก็น่าจะจบแล้วครับผมลาบหมูทำง่ายๆครับผมนำไม่ยุ่งยากมากมายเพราะหมูมันมีความนัวในตัวมันกลัวอย่างเดียวกลัวจะเค็มเนี่ยมะนาวน้ำหมดแค่2ลูกครับผม มะนาวลูกทีเดียวครับ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สุกแล้ว แต่น้ำจะเหือดก่อนเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ยุงเยอะครับผม จุดยายุงแล้ว แต่ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ได้ขึ้นบ้านแล้วครับ เดี๋ยวรอปรุงหนึ่งให้มันเย็นก่อนครับ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนครับ เก็บถ่านครับ เก็บใส่หม้อแม่นาคนั่นน่ะ จะได้คีบขึ้นไปเนาะ ไปครับ เดี๋ยววางก่อน โอ้ ยุงเยอะมากเลย กัดตามลงตามไหล่ครับ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนครับผม แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปจัดการ เก็บถ่านแล้วจัดการไอ้นี่ อะไรนะ <laughs> ปรุงครับผม แล้วก็ไปหั่นไอ้นี่ แล้วก็ตำโขลกพริกครับผม น่าจะลูกสาวรู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วล่ะ โอเคนะครับผม ครับผม สำหรับไก่เครื่องในย่างเราก็เรียบร้อยแล้ว ใช้มือครับผม กินในครอบครัวเนาะ หั่นไว้เป็นชิ้นครับ เดี๋ยวกินได้สะดวกสบายหน่อย ก็จะมีกึ๋นครับ ก็ตรงหน้าบ้านนะครับผม ทำกับข้าวหน้าบ้าน ทำข้างล่าง ทำข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็เย็นแล้วครับผม นานแล้ว แล้วไม่ได้อุ่นต่อด้วย เพราะว่าลืมไปว่าใส่ตะแกรงย่างแล้วก็ห้อยไว้ ให้พวกน้ำมันมันสะเด็ด หั่นชิ้นใหญ่ครับ กินให้แบบเต็มคำไปเลย สะใจไปเลย ก็เดี๋ยวสักพักก็หั่นเสร็จก็มีตำไอ้นี่ครับ ใส่เกลือกับชูรส แล้วก็พริกที่เราย่าง พริก ต้นหอม กระเทียม อะไรเนี่ย หลายอย่างอยู่ ตำแจ่วแบบโตโต้เวียงจันทน์ทำครับผม ก็เหลือลาบครับ ยังไม่ได้ปรุงครับ เอาไปวางไปเก็บไว้เฉยๆ ลาบ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านก่อน ไปถามลูกสาวแล้วเมื่อกี้บอกว่าถามว่าหิวข้าวยัง ยังไม่หิวก็เลยยังไม่ทำครับ ให้เขาหิวก่อนเขาออกมาครับ เพราะว่าในบ้านก็เพิ่งจะกินไป ก็ยังไม่หิวเท่าไหร่ครับ น้อยหิวแล้วก็มากินครับผม ถึงจะอร่อย กินพร้อมกันครับผม แต่ตอนเช้าคือยังกิน ตอนเที่ยงก็แยกกันกินครับ อาทิตย์หนึ่งกินข้าวด้วยกันประมาณสักมื้อสองมื้อครับผม ครอบครัวเล็กพ่อแม่ลูก ลูก เดี๋ยวกินข้าวก็คือคนละครั้งกัน หิวไม่เท่า หิวไม่เหมือนกันครับผม ก็โอเคแล้วครับ เป็นไงครับผม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวตำนี่ต่อครับผม เดี๋ยวเอานี่ไปเก็บก่อนเนาะ เดี๋ยวเรียวยาวๆ ผ่านการเทสมาแล้วเมื่อกี้ ไม่ว่าหรอกว่าเก็บข้าวพอดีครับ ก็ไม่เค็มนะครับ มันกรอบนิดหน่อย โอ้ ยังหย่ำเขาอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำกันครับผม ปรุงเรียบร้อยครับ ชูรสครับ เกลือครับ เกลือนิดนึง ชูรสนิดนึงครับ เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งค่ะ บ่พอดีเฮาก็ใส่ปลาแดกปรุงเนาะ แดกแนวเข้าไปนิดนึงครับ ครับผมก็แล้วล่ะครับ ตำแจ่วมากันหน้าตาที่ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายจักหน่อยเนาะครับเนาะ คือคนตำนะครับ แต่ก็ว่าถามว่าแซ่บบ่ แซ่บสุดครับผม แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าเครื่องบ่พอครับ บ่ต้องใส่บักนาวครับผม ใส่ชูรสกับไอ้ความหอมความหวานของต้นหอม หัวหอม กระเทียมนี่ครับ พริกใส่ 4 เม็ด โอเคพอดีครับ จ้ำบายครับ จ้ำคุยจ้ำบายเนาะ ใส่สองภาษาด้วยครับมื้อนี้ครับ คันมีสามภาษาได้ what is it it is a rat นั่นก็ได้อยู่ มันจำได้แค่นี้ครับผม อยากจะเว้าได้คือกันนั่นแหละ แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำปลาร้าปรุงขวดสักหน่อยเนาะ พอได้จ้ำครับผม พอได้นัวๆ บ่ายข้าวฮ้อนๆ ครับ โอ้ ยุงหลายๆ ครับผมมื้อนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันครับผม ครับ ก็ <laughs> ขอโทษทีครับผม กินข้าวอิ่มนะครับ พอดีไม่สะดวกที่จะถ่ายครับ ตอนกินข้าวนะ ที่บ้านเขาก็ไม่อนุญาต แล้วก็มีเสียงเพลงนิดนึง อยู่ข้างในก็เลยต้องอันนี้ครับ พอดีพี่สาวก็กินอิ่มแล้วครับ แยกย้ายกันแล้ว ก็มานั่งรับลมเย็นๆ ครับ หน้าบ้าน วันนี้ลมนิ่งครับผม แต่ไม่รู้ว่าดูครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้ จะเห็นมีไม่หมอกครับ เป็นสายเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ อาจจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ ความแตกต่าง แตกแยกแตกต่างครับ ตะวันอยู่ข้างบนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันอะไรนะ วิสาขะ วันมาฆะหรือเปล่า วันมาฆะหรืออะไรครับ ยังไม่ดูปฏิทินนะครับ ดูทำไมวันนี้หน้ารู้สึกตอบมากเลย เราแผลเป็นขึ้นชัดเลยครับ ก็เนาะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ก็ใช้เวลาเล็กๆ น้อยๆ ครับผม การทำกับข้าวก็ตอนแรกว่าจะถ่ายทำให้ดู ก็พอดีมันไม่สะดวกครับผม ทั้งมีเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยนะ ก็คิดถึง FC ทุกท่านครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ก็ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผม เจอกัน EP ต่อไปเนาะ อย่าลืมครับผม ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ